เจอเตอหุย หึ
อันนี้แหละตากปัดอันนี้นะขี้เหนียมเลย
อ๋อ
อืม
ไม้เตอร์นี่ไม้ไผ่มาเฮ็ดเด้อ
ไม้ไผ่
อ๋อเอาไม้ไผ่ออกมาเฮ็ดซี่มัน
อืม
คือบ่เอาใบมะพร้าวซะ
มันบ่มีวะ
มันบ่มี
อืม เขาบักเขาเพียงหมดเลย
อ๋อ
แต่เขาหูอึดแหละ นี่บ่มีเลยเขาบักเขาเพียง ปลุกเงินปลุกซานคือ
อันนั้นเหรอ อันนี้มันอยู่นานอยู่ทนอยู่ถ้าเป็นแบบนี้
เอ้ยอยู่หน้าปลุกอยู่หน้าเขาเลย
อ๋อ แต่แต่ก่อนเราเอาใบมะพร้าวหรือบ่มีฮอดใบมะพร้าวเลยที่คุมื้อนี่หรอ
มีอยู่
มีอยู่นานๆสิได้เฮ็ด
อืม
มันได้เจ้าเฮ็ดแล้ว อ๋อเฮ็ดแล้วแล้วเป็นจังซี่ กระป๋อง <laughs> กระป๋องแป้ง <laughs> เอาก้นขวดพลาสติกมาเฮ็ด <laughs> มันประยุกต์ได้ดีขนาดเนาะ อันเท่าเหลือนี่เว้ย อันละสามสิบบาทเหรอ มือหนึงได้จักอัน
โอ้ยมันตั้งทำกันได้หลาย
หึ
สามสี่อันเลย
สามสี่อันพูดเลย
อืม
หาต้องเตรียมทุกอย่างไว้ก่อนให้มันแล้วเบิร์ดไหมเนาะ
เออต้องนั่งพักเอา
อันละสามสี่อันเหรอ
เออ
อืม เจ้าสารตัวเนี่ยแต่ละมือเนี่ย
บ่ได้เฮ็ดได้เฮ็ด
ได้เฮ็ดแต่นี้อย่างเดียวอ่ะ
อืม
ไม้มันเพื่อไปเอามาให้เจ้าไหมสะ
เขาบ่เพ่งอะไร
อ๋อ
ตัดมาแต่หน้ามันบ่ได้แต่ไม้ไผ่
ยังแม่นชำนาญเนาะผานี่ก็เป็นตาเข้าขนาดบ่เข้าก็รับเองไม่หรอ
โอ้ย
เจ้ารับเจ้ารับจ้างรับ ผานำหรอ
เออมีผู้มาจ้างก็รับ
อันละเท่าเหรอด้ามละเท่าเหรอ
ละสิบบาท
ด้ามละสิบบาท
อืม
อ๋อ รับประกันอยู่ความคมนี่เอามือลูบให้เบิ่งแล้วเลือดออกอยู่
ว่า
ฮะ
<laughs> ลูกบ่ได้แล้ว
ห่าน
ลูกมันก็บาด
สิฮู้ได้จังเลยแต่ว่ามันคม
ง่ายลูกมันก็นำมือมาเป็น
อ๋อถูเอาบัดนี้
อืมเราไม้ไผ่ก็ทุยเลย
อ๋อ
เออ มันไปนั้นเนี่ย
ผู้สาวได้สามหาอยู่เดี๋ยวนี้คู่มือนี่หรอ
มี
บ่มี ม่วน บ่แม่นเงินเดือนผู้เฒ่าออกรถแวบมาหรอ บ่มีบัดนี้ แม่นเพิ่นว่าเอาอันกำไรสาย อันข้อมือมาให้หลายแท้ลูกปัดอ่ะนะหึ
เลย
อันนี้หั่นแหละเออ
ว้ายบ่อึดเลย
ผู้สาวบัดนี้
บ่แล้ว
อ่านแม่นเพิ่นซะ ฮะ
เนี่ยครูเพิ่นมานั่นแหละมาแพร่มาตึงเพิ่นผูกให้เออ
อ๋อ เนี่ยครูเพิ่นผูกให้
เออ
จักบาท
ไว้เฮาทาน
ทานเท่าไหร่เพิ่นเก่าให้เหรอ
เออผูกแขนฟ้าผูกแขนผูกให้เลย
อ๋อ นึกว่าผู้สาวมาให้บ่แม่นบ่ติ
โอ้ย
คู่มื้อนี่ผู้สาวก็ยังมาหาอยู่เหรอ
บ่ว่าบ่มีผู้มา
เศร้ามาเลย
โอ้ย
ฮะ
เอาแล้วจักจัก
เศร้าเลยติ แม่นบ่ บัดนี้เงินผู้เฒ่าก็เหลือหลายตัวสาแม่นหนอเนาะ
โอ้ยบ่มี
เอาไปเอ็ดกันเลยเหรอเงินผู้เฒ่า
เออโอ้ยก็ซื้อตัวซื้อตัวเช้านี่ก็
ฮะ อ๋อซื้อแต่ไหนสาว
โอ้ยว่านยาอยู่บ่ได้ขาด
ซื้อว่านยาซื้อเตอว่านยาเตอ
เออ มื้อนั้นก็ไปเอ็ดน้ำนั้นน้ำแว่นตาพันห้า
อ๋อ เขาเอ็ดเตอให้แว่นตาคือแพงแท้
เออ ตัดนี่แหละ
อ๋อตัดแว่นตา
อืม
<laughs> อืมยาเตอบัดนี้จะซื้อกิน
มีมัดยาแก้ปวดยาหมอทหารพุ่น
อ๋อ
อามานีพุ่นแหละ
อ๋อแก้ได้อีหลีอ่ะบัดนี้
เออก็พอดูนะนี่แหละ
อืมพออยู่วะดิ
อืม ถ้าบ่ได้กินผัดไป
ลูกเล่นเหรอ
บ่ได้กินผัดไปบ่ได้
หมอ
ครับ
เจ้าหาได้จักร้อยแล้วเดี๋ยวนี้คู่มือนี่ แปดร้อยฮอดเหรอ
อันเด้อ
เจ้าหา
อันเงินเงินนี้อ๋อ
เออ
ก็แปดร้อยเหรอ
แปดเท่าเลยแล้วคู่มือนี่
บ่เท่าแปดเท่าเลยบ่ต้องฮอดเก้าสิบเก้าสิบก็จังได้ เก้าร้อย
เจ้าหานะเท่าเลยละแปดเท่าเลย
แปดสิบหก
แปดสิบหก
อืม
โอ้ย เลี่ยนเลี่ยนอยู่วะติใช้เอเตอร์ไม่กันเท้านี่ หึ ใช้เอเตอร์ไม่กันเท้า บัดผู้สาวมาหาบัดคือบ่ได้อ้าใช้ไม่กันเท้านี่
ไว้ โอ้ยก็ที่นั่นนี่แหละ ไปรับไปไกล
<laughs> เฮ้ย สะอ่อน
ไม่เปียกมันดอก
อืม ขายกับบ่ทันเนาะไม้กวาดนี่ผู้ใดอยากได้เด้อครับอันละสามสิบบาทบัสวัตมาเอาเลยบ่ได้ส่งเด้อครับมันส่งยาก มาเอาเลยนี่ราคาบ่
มันบ่ค่อยบ่ค่อยหลัง
บ่เอากำไรนี่สามสิบบาทอันละสามสิบบาทไม้กวาด
บ่ค่อยเขาครับ วัด
ไม้กวาดแต่ก็ไม้กวาดทางไม้ไผ่เหรอไม่แต่เขาเอิ้นนี่
เออ
ไม้กวาดซี่ไม้ไผ่
อืม
โอ้สะอ่อนเนาะ
ดิ้งไม้ไผ่
เจ้าเซาเอสเอากินหรอของมือนี่เหรอ
โอ้ก็เอ็ดอยู่เลย
อันนี้เซฟแร่นะครับนี่อุ้ยแร่
อันนี้ก็ เฮ็ดดังนก
ฮะ
เฮ็ดดังนกแล้วว่านี้
เมื่อกี้นี่ฮะเอเตอร์กิน
นกเขาเอามาแต่พุ่นน่ะเขาพยายามมันนะ
เจ้าเฮเตอร์กิน
มื้อเช้านี่อัน ถ้าเขาเรียกอย่างเราบ่ทันได้กินนกเอาไว้ลาบมื้อแลง
เอาเวลามือแรง
เออเอาใส่ถุงไว้เข้าตู้แช่พุ่น
อ๋อ เจ้าหาลาบบ่มือแรงอ๋อเจ้าหาลาบเอง
นกสามตัวพุ่นน่ะ
เจ้าลาบเอง
เออหลังเที่ยก็มาเผา
อ๋อ
ทุกอย่าง
เซฟแร่เลยครับนี่
เออ
อดีตเซฟแร่ได้ฝีมือเอ็ด แนวกินได้กินทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าผู้ใดอยากสั่ง ไอตอนนี้เพื่อนเฮ็ดหมักไอทาง ทางมะพร้าวที่เอาซี่ไม้ไผ่เฮ็ดนะครับอยากลองเบิ่งเนาะมันแข็งมัน พอก็บ่รู้บ่เคย ไอ้ไซเนาะแต่เห็นเพื่อนเฮ็ดอยู่ตลอดนะถ้าผู้ใดอยากสั่งก็สั่งได้นะครับผมโอเค วิแล่นะมาสั่งได้นะครับผม ไปแล้วสวัสดีครับ